แม่เพ็ญเนาะก็มาถึงบ้านแล้วเด้อค่ะเนาะ มาถึงเมื่อคืนนี้ 4 ทุ่มเนาะ ออกจากลำลูกกาคลอง 8 ประมาณเที่ยงเนาะ มาฮอดบ้านกะ 4 ทุ่มพอดีเนาะค่ะ FC ฮอดบ้านอย่างปลอดภัยเนาะค่ะ กะมื้อนี้เนาะ แม่เพ็ญกับน้องคำแพง ก็มาทักทายสบายดี FC ทั้งช่อง ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นมีหมู่ โอ้โห เสียงเธอ มาฮอดบ้าน คำแพงก็บ่งอแงเลยค่ะ FC นั่งรถมากะตื่นแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่นเนาะ ฮู้จัก เก่งทั้งพ่อเก่งทั้งลูก พ่อก็เก่งขับรถเนาะ หมดมื้อเมื่อวานนี่ ลูกก็เก่งบ่ไห้บ่งอแงค่ะ ก็บ่ค่อยเมื่อยปานใดเนาะ บ่งอแงหลายเนาะ ทำอะไรอ่ะ ทาแป้งเหรอคะ ทักทายสบายดี FC หน่อย หวัดดีจ้าเร็ว หวัดดีจ้าสวยๆ เร็ว จ้า หนูไปไหนมาคะ จ้า หนูไปไหนมา หนูไปเที่ยวทะเลบ่ บอก FC หน่อย หนูไปเล่นน้ำดำหมดเลยเนี่ย <laughs> เล่นน้ำทะเลดำหมดเลยเนี่ย สวย เมื่อวานนี้เพ็ญขอโทษนำ FC เด้อค่ะเนาะ ที่บ่ได้ลงคลิปให้เนาะ เพราะว่าเดินทางออกจากบางแสนมาตอนเช้าประมาณ 8 โมงเนาะ มาฮอดอันลำลูกกากะชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงเนาะ ก็มานั่งเล่นกับน้องกับหลานเนาะ กะใช้เวลาหน่อยหนึ่ง ก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ FC เมื่อวานนี้กะเที่ยงก็ออกจากลำลูกกามากะเที่ยงพอดี กะอยู่ในรถเนาะ บ่มีเวลาจะเฮ็ดคลิป ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ ก็เลยลงแต่ทางกลุ่มให้ FC เด้อค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมาใหม่เนาะ อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางฮานอยเนาะ ก็ทักไลน์เข้ามาได้เนาะ เพราะว่าเพ็ญจะเอาเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะ เพราะว่าแนวกลุ่มของเพ็ญจะเอาตั้งขึ้นมาเพื่อเวลาเพ็ญไม่มีเวลาจะทำคลิปลงทางช่อง YouTube ให้เนาะ เพ็ญก็จะเอาแนวทางลงทางกลุ่มให้เด้อค่ะ เนาะค่ะ FC เพราะว่าเพ็ญจะมีทางไปอีกแล้วเนาะ เพ็ญก็จะกลับที่ลาวอีกแล้ววันที่ 10 นี่ค่ะ สงกรานต์นะ ไปหาลูกไปหาแม่เนาะ ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมแม่อยู่ที่ลาวนะคะ FC ก็จะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้คือเก่า ก็สิได้ลงทางกลุ่มให้คือเก่านะคะ FC เดินทางเนาะ ไกลมันก็ใช้เวลา กับเอาคำแพงไปนำพร้อมเนาะ ก็มีแค่สองแม่ลูกไปเนาะ พี่พหัสบ่ไปนำนะคะ FC ก็จะยากแน่หน่อยนึงเนาะ อาจจะบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้ FC ทั้งช่องเด้อค่ะ เนาะ ถ้าผู้ใดจะเข้ากลุ่มก็ทักไลน์มาค่ะ เพ็ญจะเอาเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เนาะ แล้วเพ็ญจะดึงเข้ากลุ่มให้ค่ะ FC เอาทำอะไรกัน
เอาทาให้น้องคำแพงด้วย
ไอ้ตุ๊ด ยูทูบเป็นตุ๊ดเหรอ ทำไมชอบทาข้าวแป้ง
ทาแล้ว เก่ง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 อ่ะ ให้น้องคำแพงด้วย เอาใช่ อ่ะ ให้น้องคำแพงเลย
น้องคำแพงไปโกนผมเลยนะวันนี้ ไปโกนผมอีกครั้งหนึ่งเนาะคำแพงเนาะ เพื่อจะผมจะเส้นจะแข็งแล้วก็ยาวเร็วเนาะ เพราะว่าผมคำแพงจะเป็นเส้นน้อยๆ เส้นเล็กแล้วก็น่านยาวนะคะ FC จะไปโกนให้อีกเทื่อนึงเนาะ เอ้า แย่งกัน แย่งกันเนาะ กับเมื่อวานนี้เนาะ ฮานอยของพี่พหัสเข้าสองนอยเนาะค่ะ ของปู่ 40 ก็เข้า ของเซียนเชียงใหม่ก็เข้านะคะ ของอาจารย์ไสวก็เข้าเนาะ ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ FC เอามื้อนี้ก็มาตามต่อกันค่ะว่ามื้อนี้จะมีของไผแน่เนาะ ส่วนของย่าขวัญยังบ่ได้เทื่อเด้อค่ะ เพราะว่าย่าขวัญไปเฝ้าคนป่วยที่โรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลูกสะใภ้เพิ่นเนาะ อันนี้ลูกใภ้ของย่าขวัญเนาะค่ะ เพิ่นบ่อยู่อีกแล้ว ย่าขวัญนะ ไปเฝ้าคนป่วยที่โรงพยาบาลอีกแล้วเนาะ ค่ะ ก็ถ้าให้รอให้ย่ามาแต่โรงพยาบาลก่อนเนาะค่ะ ก็จะขอแนวทางมาให้ FC คือเก่าค่ะ FC เอาไปเบิ่งแนวทางนำกันเนาะค่ะ ว่ามื้อนี้จะได้ของไผแน่เนาะ แต่ว่าของปู่ 40 อาจจะได้เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่าพี่พหัสตามไปแล้ว ตามไปหาปู่อยู่ที่บ้านแล้วเนาะค่ะ เอามาเบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ นี่ ของพี่พหัสเมื่อวานนี้เนาะ เข้าสองนอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าพี่พหัสจับคู่ข้ามเนาะ ถ้ามี 23 24 25 จะเข้าทั้ง 24 25 เนาะ แต่ว่าพี่พหัสจับคู่ข้ามเนาะ 23 แล้วก็ 25 เลยเนาะ ไม่มี 24 เมื่อวานนี้เบิ้ลสองครั้งเนาะ เบิ้ล 11 แล้วก็ 88 เนาะค่ะ FC นอยแรกออก 87 กับ 17 เนาะ นอยที่สองออก 11 กับ 42 เนาะ นอยที่สามออก 88 กับ 25 นะคะ FC นะคะ ของพี่พหัสเข้าสองนอยเนาะค่ะ ค่าวิ่งรูดก็จะเข้าทั้งสามนอยเนาะค่ะ FC นี่ ทั้ง 11 เนาะ รูดวิ่งเข้าทั้งสองตัวเลยเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เข้า 17 71 ตัวกลับเนาะค่ะ 71 17 นะคะ FC นี่ค่ะ ส่วนของปู่ 40 ก็เข้านะคะ แต่ว่าไม่มีใบเนาะ เมื่อวานนี้เนาะ เพิ่นจะลงทางกลุ่มให้ FC ทั้งช่อง มาเบิ่งของมื้อนี้กันเลยค่ะ ว่าได้ของไผแน่ มื้อนี้จะมีลาวแล้วก็ฮานอยไปนำกันเนาะ นี่ค่ะ FC แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ ท่านให้มาวิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะค่ะ วันนี้ท่านบอกว่าท่านชอบ 0 เนาะ 0 อาจจะมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ให้ 1 กับ 0 ตัวประกบก็มี 2 มี 3 มี 4 มี 8 มี 9 เนาะ เลขนิมิตหรือเลขฝันก็มี 82 80 40 42 เนาะค่ะ อาจารย์ไสวบอกว่าเข้ามาหลายวันแล้วก็ให้ FC เบาๆ หน่อยเนาะ เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดเข้ามาติดต่อกันหลายวันแล้วเนาะ อาจารย์ไสวบอกอย่างนี้เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ แคปหน้าจอแล้วบ่ค่ะ ของอาจารย์ไสววิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะค่ะ เด่นที่ 0 รอง 1 เนาะ ตัวประกบก็มี 2 มี 3 มี 4 มี 8 มี 9 เนาะค่ะ เลขนิมิตหรือเลขฝันก็มี 82 80 40 42 นะคะ FC ของวันที่ 7 นะคะ วันนี้เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ ของอาจารย์ไสวได้ไปแล้วเนาะ มาเบิ่งต่อของพี่พหัสกันเลยจ้ะ ของพี่พหัสมื้อนี้ให้มาวิ่งรูด 3 กับ 4 เนาะค่ะ ฮานอยวิ่งรูด 3 กับ 4 นะคะ เด่นที่ 3 รอง 4 จับคู่ให้ 36 37 38 39 นะคะ 46 47 48 49 เนาะ กะเด่นที่ 36 37 38 39 เด้อค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของพี่พหัสนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้า นี่ค่ะ ของพี่พหัสได้ไปแล้วก็มาเบิ่งต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยจ้า นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูด 9 กับ 6 เนาะค่ะ เด่นที่ 9 รอง 6 เนาะค่ะ ฮานอยเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ให้ 91 92 93 94 นะคะ 61 62 63 64 เด่นที่ 91 92 แล้วก็ 93 94 นะคะ FC นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่นะคะ นี่ค่ะ วันที่ 7 เมษายน 2566 เนาะ เอาแคปหน้าจอแล้วบ่ค่ะ ถ้าไปได้แล้วเนาะ เพ่นก็จะไปต่อที่ ไปต่อลาวกันเลยเนาะ ได้ฮานอยไปแล้วไปต่อลาวกันเลยจ้า นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสวันนี้เนาะ วิ่งรูด 9 กับ 1 นะคะ นี่ค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 1 จับคู่ให้ 591 เม็ดเดียวเนาะค่ะ แล้วก็ตัดเลน 59 59 91 แล้วก็ 15 นะคะ FC แนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสวันที่ 7 เมษายน 2566 นะคะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ได้ไปแล้วแนวทางลาวพัฒนาของพี่พหัสเนาะ กลับมาต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยว่าจะได้ตัวใดเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ วิ่งรูด 1 กับ 3 เนาะค่ะ เด่นที่ 3 รอง 1 เด้อค่ะ เด่นที่ 3 รอง 1 เนาะ จับคู่ให้ 15 16 17 แล้วก็ 35 36 37 เนาะค่ะ สามตัวก็มีเม็ดเดียวก็คือ 537 เนาะค่ะ FC 537 ตัวเด่นก็มี 35 36 37 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาไปครบแล้วเนาะค่ะ ของสามอาจารย์นะคะ ของอาจารย์ไสว แล้วก็ของพี่พหัส แล้วก็ของเซียนเชียงใหม่เนาะ เพ็ญก็ขอให้ FC ทั้งช่องเฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับช่องน้องคำแพง Channel ทุกๆ วันเด้อค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ฟ้าใหม่เนาะค่ะ ปีใหม่สงกรานต์แล้วเนาะ ขอให้ทุกคนโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันเด้อค่ะ ลงมาลูกจะตก คือดื้อแท้ พากันขึ้นไปหยังโต๊ะน่ะ ก็หงายหลังตึ้มคือเมื่อวานนี้ตาย หัวแตกเนาะ ก็สุดท้ายเนาะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปสั่งตำไทยตำลาวที่บ้านเฮงทรัพย์ 88 ได้เลยนะคะ เพราะว่าบ้านเฮงทรัพย์ 88 รอรับใช้ให้บริการ FC ทางช่องทุกๆ วันนะคะเนาะ เชื่อใจได้ไว้ใจได้เนาะ เพราะว่าเพ็ญก็ใช้บริการอยู่ทุกวันนะคะ FC ค่ะ ค่ะ เอา คลิปนี้เพ็ญก็บ่มีหยังหลายแล้วเนาะ ได้แนวทางมาฝากมาต้อน FC แล้ว เพ็ญก็ขอขอบคุณ FC ทั้งช่องที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่เพ็ญและน้องคำแพงทุกๆ วันนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ แม่กวาดบ้านอยู่ลูก